สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ จะมาแนะนำไม้ชนิดหนึ่งที่ เป็นไม้ข้างบ้านริมสวนแล้วก็ นำมาสร้างสรรค์งานบอนไซได้นะฮะฝึกไว้ดูเล่นอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือมัลเบอรี่ นะมัลเบอรี่นะต้นหม่อน ผมเคยลงคลิปไว้นะฮะหลายปีแล้วนะ ตอนกิ่งแล้วก็สร้าง แล้วปรากฏว่าจุดเด่นของเขาคือเขาสามารถที่จะ ติดลูกนะครับได้แดงเลย นะฮะ ออกลูกได้สวยงามนะครับแต่เราจำกัดไว้เล็กๆในกระถางขนาดนี้ไม้ฟอร์มเล็ก มันก็ได้อยู่สวยงามอยู่นะครับแล้วไม้ฟอร์มใหญ่ก็มีคนสร้างอยู่แล้วก็ส่งไปประกวดนะในเวทีการประกวดงานบอนไซก็มีอยู่นะครับที่งานไร่ยะ นะก็เห็นอยู่แล้วก็ที่อื่นด้วยนะครับนะ ทีนี้ในส่วนของผมเองเนี่ยต้องการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างบอนไซติดลูกสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ไม่ใช่นักบอนไซจ๋าก็ได้นะเป็นคนเลี้ยงไม้ธรรมดา นะอยู่บ้านทำอย่างไรจึงจะสามารถที่จะสร้างงานบอนไซได้ นะครับที่ออกมาบอนไซด้วยแล้วไม้ธรรมดาด้วยเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆดีกว่าครับ ผมจะให้ดูไม้ในกลุ่มนี้นะครับอันนี้ผมก็ เข้าลวด นะครับเข้าลวดไว้เป็นบอนไซเล็กๆนะฮะบอนไซจิ๋วๆเนี้ยนะครับเนี่ย นะ เป็นไม้ที่ไม่ใหญ่แต่ว่าติดลูกและสวยงามนะเราต้องรอเวลาเขาประมาณนี้นะครับนะ อย่างเงี้ย วิธีการสร้างอย่างไรเดี๋ยวผมบอกให้อย่างนี้กันแล้วกันนะครับ ท่านดูต้นนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้ผมก็ ตัดชำไม้พวกนี้ตัดชำทั้งนั้นแหละนะครับ ชำแล้วก็นี่ผมจัดล่างนะใส่กะลาแต่มันไม่สวยผมไม่ได้ตามมัน นะครับไม่ได้ตาม ท่านไปเจอมันเบอรี่ท่านตัดเลย ที่ไม่เป็นที่นิยมสร้างมากนะผมสังเกตว่ามันตายง่าย มันทิ้งกิ่งได้ง่ายนะครับถ้าเราดูแลไม่ดี นะแล้วเป็นไม้ตาสลับด้วยนะครับมันสลับแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ กำหนดทิศทางของ กิ่งได้นะดังต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยการนำมาสร้างไม้แบบนี้ ถ้าไม้ตรงต้นอย่างเงี้ยต้องการกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมันจะสร้างยาก นะ ผมแนะนำอย่างนี้กันแล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอย่างต้นเนี้ย นะผมก็ลองสร้างดูแล้วมันเราอาจจะไม่ใส่ใจ นะเป็นไม้ตาสลับนะข้อยืดถ้าไม่ได้แดด นะครับ แต่ไม้กลุ่มนี้ง่ายมากถ้าเราต้องการให้ติดลูกนะครับให้ท่านทำแบบนี้ เนี่ยท่านตัดอย่างเงี้ยครับ นะ ตัดเลย ริบใบออกตัดอย่างเงี้ยครับ พอเขาแตกมาใหม่เขาจะติดลูกครับ ตัดเลยอยู่ที่บ้านท่านนะตัดเลยนะครับ นี่คือการที่จะกระตุ้นเขาติดลูกพอเขาออกมาใหม่แล้วก็ตัดอีกรอบหนึ่ง นะครับแค่นี้แหละหรือเราจะเข้าลวดด้วยก็ได้อย่างกลุ่มเนี้ยเนี่ยอย่างเนี้ย นะผมได้ตัดครั้งที่หนึ่ง ปังนี่นะปังแล้วมันก็จะแตกมานะครับแตกออกมาปั๊บมันก็จะติดลูกแบบเนี้ย แล้วก็ผมก็ปังอีกปังอีกรีดใบนะฮะเข้าลวด มันจะมีแตกออกมาอีกชุดใหม่ นะครับเนี่ยเราก็จะเลี้ยงไปอย่างนี้ประมาณ2 เดือนมันก็จะทิ้งลูกนะครับใบ ลูกมันก็จะร่วง เป็นผลไม้ที่เป็นลักษณะของผลกลุ่ม เหมือนผลของน้อยหน่าประมาณนี้นะครับ นะก็จะสวยงามนะเดี๋ยวผมจะ มา ปลูกลง กระถางว่ามันจะสวยไหม นะอย่างนี้เข้าลวดได้ครับ นะ จะเข้าก่อนหรือเข้าหลังไอ้ติดลูกก็ได้นะผมทำไม่ทันครับมันเยอะ นะ ทำไม่ทัน อันนี้ให้ใบอยู่ด้วยนะ การเข้าลวดก็ไม่ยากหรอกนะครับบิดให้กระจายกิ่งเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะทำให้ดูสักต้นหนึ่ง ต้นนี้กำลังดีเหมือนกันนะฮะท่านดูนะ จะเอาสองต้นนี้แหละมาใส่กระถางนะครับนะ ทีนี้ดินที่ใช้ปลูกนะฮะเป็นมะพร้าวสับใบก้ามปู นะฮะไม่ยากครับ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนิดนึง จะได้มองเห็นองค์รวม อ่ะให้ดูไกลนิดนึงจะได้มองเห็นองค์รวม จะปลูกลงกระถาง ประมาณนี้ เจ้าต้นนี้ นะครับต้นนี้สุกแดง ประมาณอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะร่วงนะครับ นะ อันนี้ก็จะมาสุกแทน นะเดี๋ยวก็จะใส่กระถางเหมือนกันนะครับนะ ลักษณะนี้ผมจะปลูกโดยการที่ผมจะแนะนำท่านอย่างหนึ่งท่านให้ใช้ปุ๋ยสูตร16สมมุติว่าท่านปลูกในกระถางแล้วนะครับบีบลงกระถาง นะตัดแล้วบีบลงกระถางมันก็จะสามารถที่จะ ติดลูกได้เลยนะครับไม้ชนิดนี้ติดง่ายมากแต่ว่าถ้าท่านปล่อยไว้นะฮะเลี้ยงไว้ให้โตไป มันจะไม่ติดลูกนะครับมันจะเป็นแปลกเหมือนกันไม้ นะครับต้องเข้าใจลักษณะนิสัยของไม้ด้วยนะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยเนี่ยฮะปุ๋ยสูตร16 16 16เนี่ย ตัวนี้นะใส่แล้วก็สามารถที่จะเร่งดอกออกผลได้ท่านอย่าใส่เยอะนะฮะ 4-5 เมล็ด 4-5 เม็ดปุ๋ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะใส่หินภูเขาไฟรองเพื่อที่จะให้ระบายน้ำได้ดีนี่ อันนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมจะใส่ มะพร้าวสับใบกำปู อันนี้มะพร้าวสับใบกำปู นะครับใบกำปูคือใบกำปูหมักที่ย่อยสลายแล้ว ผมต้องการให้ระบายน้ำได้ดี ผสมหินภูเขาไฟลงไป หินภูเขาไฟมันก็จะเบาบางท่านไม่มีไม่ต้องใส่นะครับผมเรียนด้วยความเคารพ หินภูเขาไฟมันจะโปร่งเบานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ง่ายๆเลยครับผมเห็นหลายท่านถามมาอยู่เรื่องมัลเบอรี่นะ เนี่ยมัลเบอรี่ผมก็จะเปลี่ยนกระถางปลูกกระถางลงไป นะครับ เอาละครับใช้วิธีการตัดรากม้วนรากได้ไหมได้อยู่ครับ นะ เนี่ยกระถางเล็กก็สามารถเจริญเติบโตได้นะ เดี๋ยวผมตัดรากให้ดูเลยดีกว่า นะ ไม้ชนิดนี้ค่อนข้างที่จะทนนะ ปุ๋ยละลายช้าปกติก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านี่เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยสูตร16ครับ16หยิบมือหนึ่งท่านดูนะ เนี่ยประมาณ6 เกล็ดเมล็ดเนี่ย นี่แค่นี้แหละครับ นะดอกก็จะออกแตก ติดดอกติดผลอีกรอบหนึ่งอันนี้รอบแรกผมใส่ไป 4-5 เมล็ดนะครับ ท่านจะชำหรือจะตอนก็ได้นะครับ บางท่านบอกว่าผมไปตอนแล้วนะ ถ้ากิ่งใหญ่จนเกินไปก็ไม่ดี นะครับกิ่งใหญ่มากก็ไม่ดี เราต้องการกิ่งเล็กๆแต่มันติดลูกอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือเจตนาที่จะสร้างในเล็กๆอย่างเงี้ยไม้ประดับ นะมันก็ทนอยู่นะอยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนนะครับผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะ เอาละ ผมก็จะใส่ แบล็กลาวาครับ นะเป็นการประดับและเป็นการที่จะปิด เวลารดน้ำไม่ให้กระเด็นด้วยนะครับ นะ เป็นปลูกด้วยนะฮะวัสดุชนิดนี้นะฮะแบล็กลาวามันไม่มี ธาตุอาหารนะครับนะ เขาไม่มีธาตุอาหารเขาจะมีแค่ ระบายน้ำ นะระบายอากาศ นะผมก็เลยต้องผสมดิน ใบกำปูนะครับมะพร้าวสับ ผสมตอนปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้ใบกัมปูรอง นะครับผสมกับ หินภูเขาไฟ นะครับผมก็ต้องการให้ นะครับอัดลงไป ให้เต็ม นะครับประมาณนี้นะครับ ใช้แบล็กลาวา แบล็กลาวาเนี่ยพอเราใส่เข้าไปเวลารดน้ำมันไม่กระเด็น นะครับ ไม่กระเด็นครับ จะเติมให้เต็ม บางท่านใส่เม็ดยังกรวดสีใส่ได้ไหมได้ครับท่าน ต้องการให้มันสีสันสวยงามก็ใส่ได้นะครับ นะ ผมต้องการให้เน้นไปที่ลูก ของมัลเบอรี่ ใช้กระถางสีดำนะ มันตัดนะออกมาสวยงามเลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวสุกก็จะสวยนะครับเอาแดงๆประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับนะ ผมให้ทุกท่านได้ดูได้ชมไปพร้อมกันเลย นะสวยงามขนาดนี้จริงๆนะครับไม้เล็กๆขนาดนี้ไม่น่าเชื่อนะ กลายเป็นบอนไซสวยงามได้นะครับนะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คือ เดี๋ยวรดน้ำเวลารดน้ำทำไงจับจุ่มข้างกระถางเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะมาดูรดน้ำ จับจุ่มเลยครับ นะพวกไม้เล็กๆเนี่ยให้ท่านจับจุ่มอย่างนี้เลย นะครับ มาให้ฟองอากาศออกให้หมด นะ เป็นการล้างหินด้วยครับ นะล้างกระถางล้างหินด้วย นะเอาไว้วางไว้เทอเรสห้องรับแขกได้ไหมได้อยู่ครับแต่ว่าท่านต้องเอาออกแดดนะ ครับเอาไว้สักวันสองวันท่านต้องเอาออกแดดไม่งั้นเขา ก็มีสิทธิ์ ตายเหมือนกันครับ ไม่ใช่เฉาอย่างเดียวนะตายเลยนะครับ ผมลองดูแล้วครับเอาไว้ในร่มไม่ได้นะครับเป็นไม้แดด นะถ้าเทอเรสท่านนะห้องของท่านต้องได้รับแดดนะครับคอนโดได้ไหมได้ครับต้องให้ตั้งให้ได้รับแดดนะเนี่ย จะล้างออกนะล้างดินล้างหินออกอย่างเงี้ยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีจานรอง เรียบร้อยนะครับสวยงาม นะ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ก็เอาง่ายๆดีกว่า นะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจว่าไม้ชนิด <laughs> สร้างได้สวย สวยนะ นี่ วิธีการสร้างครับผมทบทวนเลย นะท่านก็ไปตัดนะฮะตัดมาตัดปั๊บตัดชำนะฮะสักข้อสองข้อเผื่อไว้ นะพอมันติดรากเดินแล้วก็ตัดชับให้เหลือข้อเดียว นะครับแล้วก็สร้างเลี้ยงไปอย่างนี้ครับแล้วก็จะโตไหม เราไม่ต้องการให้โตกว่านี้แล้วนะครับเราก็จำกัดเขาไว้แค่นี้แหละนะครับ นะพอเขาโตขึ้นแล้วก็ตัดพอโตขึ้นแล้วก็ตัดนะฮะเขาก็จะเกิดอาการ ลักษณะของผิวที่สวยงามนะเก่าแก่นั่นเอง นะครับเนี่ยอย่างนี้ครับ เนี่ยเราชำกิ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะชำตัดปังเลยครับ เนี่ยตัดปังแล้วก็สามารถที่จะนำมาสร้างสรรค์งานได้ เป็นบอนไซจิ๋วขนาดเล็กๆนะฮะไว้ประดับนะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็นักสร้างสรรค์งานบอนไซ รวมทั้งท่านที่ชอบต้นไม้นะไม่ได้สร้างงานบอนไซแต่อยากสร้างแบบนี้ทำอย่างไรให้ท่านไป หาต้นมัลเบอรี่นะครับต้นหม่อนบ้านเรานี่แหละพันธุ์ไหนก็ได้ตัดปังเลย ตัดข้อสั้นๆสักข้อสองข้อเนี่ยฮะ นะไปชำ พอชำติดแล้วนะปกติเราจะชำยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอชำยาวอย่างเงี้ยพอมันติดแล้วก็ปังเลยครับพอออกรากก็ ตัดให้เหลือแค่ข้อเดียว นะสั้นแล้วก็แตกมาเงี้ยหน้าไม้ชนิดนี้ตัด เมื่อไหร่ ก็จะติดลูกเมื่อนั้นนะครับ หลังจากติดลูกแล้วจะมาคัดก็ได้นะพอมันแตกขึ้นมาเราตัดนะต้องตัดคอยตัดยอดไว้นะอันนี้ผมตัดไว้เห็นไหม นะตัดสองรอบแล้วพอตัดเขาก็แตกขึ้นมาใหม่แล้วผมก็ตัดอีก นะครับ รอบแรกที่เราตัดปังนะครับเขาจะติดลูก นะครับมาอีกก็ตัดอีกเราจะเอาใบออกได้ไหมได้แต่ถ้าจะเอาไปประดับประดากันอย่างเงี้ยมันก็สวยไปลงกระถางก็จะสวยนะครับนะ ลองไปทำดูลองไปทำดูนะง่ายมากเลยนะหลายท่านบอกว่าทำไงให้ต้นเล็กขนาดนี้ก็ไม่ยากครับท่านเวียงไปหา กิ่งไปตัดชำ นะจะชำควบแน่นหรือไม่ควบแน่นก็ไปลองดู นะพอมันติดแล้วก็สามารถที่สร้างสรรค์งานในลักษณะนี้ได้โชว์ได้สวยด้วยนะครับ ไม่ต้องไปทานมันนะถ้าทานหมดค่าเลย <laughs> ไม้ชนิดนี้ก็มีจุดเด่นอย่างนี้สำหรับสร้างสรรค์งานบอนไซไว้ดูเล่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะสร้างงานไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่านครับ